สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การกระทำเพื่อที่จะให้บรรลุความสำเร็จ นั่นก็คือในเรื่องของ การ เน้นนะครับนะในเรื่องของการปฏิบัติครับ ทุกเรื่อง รู้ แต่เรา ไม่ปฏิบัติ ก็ไร้ความหมายไร้คุณค่าใช่ไหมครับ นี่คือประเด็นที่ลุงบุญส่งจะ นำเสนอและ เป็นข้อเสนอแนะในวันนี้ครับ นี่คือ ผลเป็นประจักษ์ในเรื่องของ การรู้ ลุงบุญส่งต้องปฏิบัติครับ นี่ก็คือควายลูกควาย และควายทุกตัวนะครับนะ ที่ลุงบุญส่งกว่าจะได้มานั้น ก็ต้อง เลี้ยงดูและปฏิบัติอย่างจริงจังครับ ไม่ใช่ อ่ารู้เฉยๆแต่ไม่ได้ปฏิบัติ ก็ไม่เกิดผล นี่ต่างหากที่เป็นข้อ เท็จจริงหรือเป็นข้อความจริงทุกเรื่องครับแต่ มันก็เป็นในเรื่องของ มีสองเขาเรียกว่าสองความหมายสองคุณค่า ที่ว่าสองความหมายสองคุณค่านั้นก็หมายความว่า ถ้าเรารู้ และปฏิบัติอย่างจริงจังนั้นก็เกิดผลสำเร็จ ใช่ไหมครับในทางที่ดี แต่ถ้ารู้ แล้วปฏิบัติในฝ่ายตรงกันข้ามคือปฏิบัติไม่ดี นะครับนะผลก็เกิดในสิ่งที่ไม่ดีนั่นก็คือในเรื่องของความทุกข์ครับ แต่ถ้ารู้แล้วปฏิบัติ ให้เกิดผลในสิ่งที่ดี ก็ เขาเรียกว่ามีความสุขมีความสำเร็จ มีความในเรื่องของเขาเรียกว่าความสุขทั้งทางกายและทางใจใช่ไหมครับ นี่มันเป็นของคู่กัน ไม่ว่าหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ให้ เขาเรียกว่าให้ชี้ทางหรือชี้ทางให้เรานั้นปฏิบัตินั้น พุทธเจ้า ก็เน้นในเรื่องของการปฏิบัติใช่ไหมครับ ถึงจะเกิดผล ถ้าเราไม่ปฏิบัติ อย่างจริงจัง ผลก็ไม่เกิดหรือเกิดแต่ก็ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ นี่ต่างหากที่เราไม่เข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วไม่นำมาปฏิบัติอย่างจริงจัง จึงไร้คุณค่าไร้เหตุผล หรือไร้ในเรื่องของความสำเร็จใช่ไหมครับ นี่ลุงบุญส่งต้องจำเป็นต้องเน้นครับในเรื่องของรู้แล้วต้องปฏิบัติและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยครับ นี่คือลุงบุญส่งเมื่อวานก่อนนะครับนะ ไม่ได้ไปตัดหญ้าเพราะลูกชายเอา รถไปอัดฟางนะครับนะ ลุงบุญส่งก็ขาดในเรื่องของหญ้าสดเพื่อเสริมให้ควายนั้น อ่ากินอิ่มท้องและเขาเรียกว่ามีความสมบูรณ์ในเรื่องของสุขภาพและร่างกาย ลุงบุญส่งก็ จำเป็นที่ต้องสลับนะครับนะวันนี้เขาก็ได้กินหญ้าสดแต่นั้นสดนั้นก็หมายความว่า สดในช่วงนี้นั้น ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าสดแล้วนั้นก็ยังค่อนข้างที่จะ อ่าหญ้านั้นก็คงแก่หน่อยนะครับนะแต่ควายนั้นเขาก็ยัง ชอบกินครับ นี่ลุงบุญส่งรู้ว่าถ้าเราไม่เสริมในเรื่องของหญ้าสด นะครับควายนั้นก็จะเริ่ม นะครับนะ เขาเรียกว่า โทรมลงหรือผอมลง นะครับนะลุงบุญส่งต้องจำเป็นที่ต้องสลับนะครับนะเอาหญ้าสดมาเสริม เป็นบางครั้ง ก็ต้องพยายามหาครับ นะนั่นก็อิทธิบาทสี่ ฉันทวิริยะจิตตวิมังสา ถ้าเราเอามานำมาใช้ในทางที่เขาเรียกว่าเกิดประโยชน์ หรือพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นในเรื่องของ พ่วงแพข้ามฟาก หรือข้ามฝั่งแห่งความยากจน เราก็ต้องประยุกต์ใช้ในเรื่องของอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดครับ นี่ต่างหากที่เรา ไม่เข้าใจในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เมื่อเราไม่เข้าใจเราก็ปฏิบัติ ผิดผิดถูกถูกหรือไม่ปฏิบัติเลย ก็ไม่เกิดผลครับ และยิ่ง เราไม่รู้จริง นะครับนะปฏิบัติ เขาเรียกว่า ไม่ถูกต้องก็ไม่เกิดผลเมื่อไม่เกิดผล ก็หันเหไป หาแนวทางอื่น ยิ่งไปหาแนวทางอื่น ก็ถูกหลอกครับ พุทธเจ้าชี้ทางให้หมดแล้วว่า ถ้าหากว่าจะก้าวข้ามแห่งความยากจนก้าวข้ามแห่งความทุกข์ในเรื่องของ อ่า ไม่มีจะกินทุกข์ เป็นหนี้นะฮะหาเงินใช้เขาไม่พอใช้ นี่เราจำเป็นที่จะต้อง ปฏิบัติ นะครับนะเอาจริงเอาจังครับไม่ใช่ ย่อหย่อนหรือ ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่มีใจจิตเอ่อจิตใจจดจ่อเพื่อที่จะแก้ปัญหา เราก็จึงมีปัญหาในเรื่องของ การสะสมในเรื่องของความทุกข์เอาไว้มากมาย ความทุกข์นั้น ก็คือนะครับอริยสัจสี่นั้นก็บอกไว้ว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจได้ชื่อว่าทุกข์เพราะเป็นของทนได้ยาก เห็นไหมล่ะครับพระพุทธเจ้าบอกไว้หมด แล้วก็แนวทางปฏิบัติให้พ้นทุกข์นั้นก็คือในเรื่องของมรรคมีองค์แปด นั่นก็คือมีปัญญาเห็นชอบหนึ่งดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่งเลี้ยงชีวิตชอบหนึ่งทำความเพียรชอบหนึ่งตั้งสติชอบหนึ่งตั้งใจชอบหนึ่ง เห็นไหมล่ะครับ มันก็ไม่พ้นหนีไม่พ้นในเรื่องของหลักศีลหลักปัญญาและหลักสมาธิหลักในเรื่องของ การเพียรพยายามเห็นไหมล่ะครับ เพื่อที่จะให้พ้นทุกข์ ทุกข์นั้นที่เราจะปลดได้นั่นก็คือในเรื่องของอันดับแรกนั้นก็ทุกข์ในเรื่องของเศรษฐกิจการอยู่การกินนั่นเอง ที่เราจำเป็นจะต้องจริงจังครับ ไม่ใช่ ทำแล้วไม่ค่อยกระตือรือร้นทำแล้วก็ทำเป็นในเรื่องของ ปล่อยเวลาให้ค่าตัวเราเองไปเรื่อยๆนะครับนะ เราก็ เขาเรียกว่า อายุนั้นก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ผลที่สุดก็ จากโลกนี้ไปด้วยละทิ้งในเรื่องของ ความทุกข์ยากไว้ให้กับลูกกับหลานนั่นก็คือเรื่องหนี้สินเรื่องของ สารพัดครับ ถ้าเราในเรื่องของไม่รู้จริงแล้วก็ไม่ปฏิบัติจริง นะครับนะในเรื่องที่ถูกต้อง ก็มีแต่เรื่องนี้เรื่องของความทุกข์เรื่องของ เขาเรียกว่า เป็นเหยื่อของคนฉลาดหรือฉลาดแกมโกง นะครับนะ สร้างภาพตัวเองให้เป็นผู้ดี นะครับนะ มีทรัพย์สินเงินทองแต่ที่ไหนได้ครับในเรื่องของจิตใจนั้นเป็นจิตใจที่คับแคบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เห็นแก่ที่จะนะครับนะ เอา เขาเรียกว่าเอาความฉลาดของตัวเองไปโกงกับคนที่ไม่ค่อยรู้ นะครับนะ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามนะครับนะให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานทุกคนนั้นต้องเข้าใจ นี่ลุงบุญส่งพิสูจน์นะครับนะเห็นอยู่นี้นี่ลุงบุญส่งต้องปฏิบัติอย่างจริงจังและอย่างต่อเนื่องและใจจดจ่ออยู่ในเรื่องของการเลี้ยงควาย แล้วก็ เขาเรียกว่าควบคุมอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับควบคุมให้อยู่ นะครับนะเมื่อเราควบคุมไม่อยู่ ท่านก็ นะครับนะประสบปัญหาอยู่ทุกวันนี้นั่นก็คือ เรื่องไม่ว่าจะเป็นหากินไม่พอใช้ไม่พอกินพอใช้หาเงินไม่พอใช้ จ่าย นะครับนะหนี้สินก็พอกพูนอยู่ตลอดในเรื่องของดอกเบี้ยหรือบานไม่รู้โรยนะครับนะก็ สะสมพอกพูนขึ้นเรื่อยๆก็สร้างความทุกข์สร้างความเครียดสร้างความ เขาเรียกว่า ท้อถอยความหดหู่ ขึ้นอยู่ในจิตใจอยู่ตลอดโดยไม่มีเขาเรียกว่าสุญญตาหรือจิตว่างหรือใจว่าง เมื่อจิตใจไม่ว่างนะครับหมกมุ่นอยู่แต่ในเรื่องของ ที่จะคิด ครับหาเงินหาทองใช้หนี้ใช้สินแต่เราก็ไม่กำจัดในเรื่องของต้นเหตุในเรื่องของปัญหาในเรื่องของ ที่สิ่งที่เกิดขึ้น นี่ลุงบุญส่งก็ยก ตัวอย่างของตัวเองครับ นี่ลุงบุญส่งถามว่าลุงบุญส่งเป็นหนี้ไหมเป็นครับ และเป็นเขาเรียกว่ามากพอสมควรที่ลุงบุญส่งไปเคยเป็นมา และลุงบุญส่งนั้นก็ใช้หนี้หลุดมาแล้วหลายครั้งครับ นะ ตั้งแต่เลี้ยงควายมาลุงบุญส่งไปกู้เงินเข้ามาลุงบุญส่งก็ สามปีสี่ปีก็ชดใช้หนี้ก้อนแรกหลุดนะครับนะต่อมาลุงบุญส่งก็ต้อง กู้เพิ่มครับ ต้องมาซื้อในเรื่องของที่ดินที่ลุงบุญส่งให้เห็นฟาร์มนี้นะครับนะนี่ก็คือควายให้มา แล้วบุญส่งก็ใช้หลุดไปอีก นะครับนะ อ่าเมื่อใช้หลุด แล้วนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับนะ ที่ลุงบุญส่งต้องจำเป็นต้องเผยแพร่ครับลุงบุญส่งไม่อาย ไม่อายเพราะอะไรครับเพราะลุงบุญส่งนั้นจงใจที่จะให้เกิดขึ้นนั่นก็คือในเรื่องของ เครื่องจักรเพื่อช่วยในเรื่องของการทุ่นแรง เรามีเครื่องจักรเครื่องหนึ่งก็เท่ากับเรามีคนช่วยแรงเราไม่ต่ำกว่าห้าคน เห็นไหมล่ะครับ นี่คือวิธีแนวคิดของลุงบุญส่งแต่ได้เครื่องจักรมาแล้ว ก็มีเขาเรียกว่า บุญแต่กรรมบังกรรมบังนั่นก็คือในเรื่องของลูกชายครับ ไม่เข้าใจในเรื่องของการใช้เครื่องจักรกลไม่เข้าใจในเรื่องของการ แก้ปัญหาในเรื่องของหาเงินหาทองใช้หนี้เขา เขาก็จะให้พ่อนั้นไปเอา อุปกรณ์ใหม่เครื่องจักรกลใหม่หรือสิ่งที่เขาไม่ได้คิด อย่างทบทวนรอบคอบครับ เขาคิดว่าพ่อเอาอย่างนี้ ก็ถือว่า จะช่วยให้ อ่าดีขึ้นแต่ที่ไหนได้ครับลุงบุญส่ง พูดมาก็เห็น นะครับนะอ้าปากก็เห็นเขาว่าลิ้นไก่ ทำไมลุงบุญส่งไม่รู้ครับลุงบุญส่ง เพราะว่าลุงบุญส่งต้องพยายามทำในเรื่องของ จิตว่างและใจว่างไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ นะครับนะมองเห็นแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นของว่างพุทธเจ้าบอกไว้ว่า ถ้าเราไม่มีจิตว่างใจว่างเราก็จะไม่มองเห็นปัญหา ให้ครบถ้วนให้ละเอียด เห็นไหมล่ะครับ เมื่อเรา ตกลงตัดสินใจไม่ละเอียด ก็เหมือนลุงบุญส่งเคยให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำมาที่ลุงบุญส่งก่อนที่จะไปเป็นหนี้เขามาครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ไปซื้อเครื่องจักรกลมาครับ ลูกพูดอะไรลุงก็ นะครับนะรับฟังแล้วก็เชื่อ ว่าโอ้พ่ออย่างนี้ดีอย่างนั้นดีคิดว่าเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดอย่างที่เขาคิดแต่ที่ไหนได้ครับผิดพลาดครับ ที่ว่าผิดพลาดนั้นหนึ่ง ลุงบุญส่งบอกไว้เลยว่า งบประมาณที่กู้ยืมเข้ามานั้นต้องเสนองบดุลให้พ่อรู้อยู่ตลอดว่า ใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ อ่าพ่อก็จะได้แก้ไขในเรื่องของ หาทางแก้ไขในเรื่องของเงิน ที่จะต้องมาทำในกิจการนั้น ให้เพียงพอครับแต่ที่ไหนได้เขา บอกเท่าไหร่เขาก็ไม่บอกบอกเท่าไหร่เขาก็ไม่ สนองตามที่พ่อให้เห็นไหมล่ะครับ นี่บุญมีแต่กรรมบังเห็นไหมล่ะครับลูกนั้นไม่เข้าใจพ่อเลยเขาก็เข้าใจพ่อว่า อ่าทำไม่ถูกต้องคิดผิด ที่ไหนได้ครับ ถ้าลุงบุญส่ง ตามใจลุงบุญส่งงดครับ งดในเรื่องของ เขาเรียกว่าการใช้จ่ายลุงบุญส่งต้องควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะครับนะเพราะลุงบุญส่งจะต้องรู้งบดุลของงบประมาณที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของฟาร์มควาย นี่คือปัญหา นะครับนะที่ลุงบุญส่งเคยบอกว่า เจ้าหน้าที่ นะครับธกสถามว่าลุงบุญส่งโอนลูกเออเงินโอนให้ลูกหมดเลยใช่ไหม ครับ นี่คือคำพูดที่ลุงบุญส่งเข้าใจว่าลูกนั้นจะทำจริง ทำตามที่พ่อคิดตามทำที่พ่อแนะนำแต่ที่ไหนได้ครับ เจ้าหน้าที่ธกสเขาคงเห็นมาแล้วว่าหลายราย ที่ เขาเรียกว่า มอบหมายหรือโอนเงินให้ลูกทั้งหมด นะครับ ก็เจอปัญหาอย่างที่ธกสถามเขา ก็คิดว่า ลุงบุญส่งนี้ คงจะตามใจลูกหรือเขาเรียกว่า ไม่ละเอียดพอให้ลูกหมดนั้นเดี๋ยวก็จะมีปัญหาแต่เขา ไม่ตอบครับ เขาถามโอนให้ลูกหมด ลุงบุญส่งก็ว่าครับเพราะผมจะต้องซื้อเครื่องจักรกล ไม่ว่าจะเป็นรถตัดหญ้ารถอัดฟาง รถไถ เขาก็ รับฟังผม แต่ที่ไหนได้ครับ เมื่อได้เครื่องจักรกลมาแทนที่จะใช้ให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุด ปีแรกครับ เหมือนกับ ซื้อเครื่องจักรกลมาเก็บ นะครับนะ ทำบ้างไม่ทำบ้างทำไม่เต็มที่ไม่มีศักยภาพครับควายลุงบุญส่งโทรมปีแรกเห็นไหมล่ะครับ นี่คือแนวความคิดของคนที่คิด ไม่ตลอดคิดว่าจะนำเครื่องจักรกลมาใช้เครื่องทุ่นแรงเพื่อใช้หรือห้องเพิ่มการเพิ่มรายได้แต่ที่ไหนได้ครับ เป็นการลดรายได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะเราเลี้ยงควายแล้วควายก็ไม่อ้วนนะครับนะควายก็ไม่ค่อยโต ดอกเบี้ยก็สูง ผลที่สุดก็ต้องมาใช้แต่ดอกเบี้ยก็ยังไม่ค่อยพอเพราะลุงบุญส่งก็ต้องกินต้องใช้ ทำไมลุงบุญส่งจึงพูด หรือยกตัวอย่างนี้เพราะลุงบุญส่งขี้เกียจที่ไปยกให้คนอื่นหรือพูดกับเรื่องคนอื่น เพราะอาจจะถูกฟ้องฐานหมิ่นประมาทได้ เห็นไหมนะครับ อันนี้คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งนั้นต้อง ไม่รู้ก็ต้องถาม นะครับนะ สงสัยก็ต้องพิสูจน์ ว่ามันเป็นอย่างไร หาคำตอบให้ได้ พุทธเจ้าบอกว่า ทุกเรื่องมันเกิดมาแต่เหตุ เหตุไม่ดีผลมันก็ไม่ดี เห็นไหมล่ะครับถ้าเราทุกคนนั้นคิด ที่จะแก้ที่เหตุทุกคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จครับเพราะแก้ที่ถูกจุด เห็นไหมล่ะครับ แม้แต่ความเชื่อเชื่อในเรื่องที่ที่ผิด ทั้งๆที่มันผิดอยู่ก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละครับไม่เคยแก้ไม่เคยปรับเปลี่ยนไม่เคยการ เขาเรียกว่าปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้อง มันก็จนอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ นี่คือคลิปวันนี้ที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่ต้องเน้นจำเป็นที่ต้องพูดอยู่บ่อยๆนะครับนะ เพราะหลักของในเรื่องของกำจัดทุกข์หรือปลดทุกข์หรือดับทุกข์นั่นก็คืออริยสัจสี่เพื่อเป็น เครื่องมือก้าวข้ามแห่งความยากจนก้าวข้ามแห่งความไม่ประสบความสำเร็จก้าวข้าม ในเรื่องของทุกเรื่องครับ ถ้ามีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและจริงจัง คนนั้นอยู่ดีมีสุขครับ มีสุขทั้งมีทรัพย์มีสุขทั้งมีศีลมีสุขทั้งมีในเรื่องของจิตใจงดงาม ทำอะไรก็มีความสุขครับเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า ความทุกข์นั้นก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจได้ชื่อว่าทุกข์ เพราะเราทนได้ยากใช่ไหมครับ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งจำเป็นจะต้องนำหลักความจริงนะครับนะเผยแพร่เผยแผ่ นะครับนะให้ถูกจุด ถ้าพี่น้องหรือเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รู้ ได้ฟังจากแนวคิดและหลักปฏิบัติของลุงบุญส่งนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ลุงบุญส่ง รู้ไม่จริงแล้วก็นำมาพูด ลุงบุญส่งต้องค้นคว้าและวิจัยในเรื่องของการปฏิบัติตัวเองอยู่ตลอดศึกษาตัวเองอยู่ตลอด นะครับนะศึกษาทางตัวเป็นๆของลุงบุญส่งแล้วว่านิสัยใจคอของลุงบุญส่งเป็นไร เมื่อเราไม่ดีไม่ถูกทางที่หลักพระธรรมคำสอนบอกว่าการที่จะพ้นทุกข์ได้นั้นต้องมรรคมีองค์แปดนี่คือแนวทางเดินนั่นก็คือมีในเรื่องของว่าง่ายๆก็คือ ศีลสมาธิปัญญา การทำมาหากินโดยซื่อสัตย์สุจริต นะครับนะ และต้องคิดอยู่ตลอดว่าทุกเรื่องในมันเป็นสุญญตาหรือความว่าง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ไม่ดีครับ นี่ต่างหากลุงบุญส่งต้องประยุกต์ใช้ในเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีปฏิบัติแล้วได้ผลปฏิบัติแล้วพ้นทุกข์ เห็นไหมล่ะครับเราต้องประยุกต์ใช้ในเมื่อเราเป็นฆราวาส ในเมื่อเราต้องทำมาหาเลี้ยงชีพ ต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ต้องทำอย่างต่อเนื่องและปฏิบัติอย่างให้มีประสิทธิภาพครับ นี่คือคลิปในวันนี้ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่และการ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะ ตามแนวทางของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สอนมา สองพัน กว่าปีทำไมมีแต่คน ยากจนมากมายเพราะเรารู้แต่ไม่ปฏิบัติหรือไม่รู้แต่ก็ไม่พยายามศึกษาหรือ มองข้ามครับ นั่นก็คือเหมือนกับเพชร ที่ เปื้อนด้วยฝุ่นตม มองไม่เห็นข้างใน เราจึงไม่รู้คุณค่าของเพชร นั่นคือคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ให้ไว้แล้วหลักการปฏิบัติหลักแนวทางชี้ไว้หมดแต่เราก็เดินทางผิดหลงทางอยู่ตลอด เห็นไหมครับเราจึงพบแต่ในเรื่องของ ความยากจนมีแต่ความทุกข์ ก็จมปักอยู่ในเรื่องของ ความทุกข์ไปจนวันตายเพราะเราไม่แก้ไขหรือไม่ปฏิบัติแนวทางที่ถูกต้องยังไงครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอในไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ